สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารด้วยนะครับ คลิปนี้มาอัปเดต สิบสอง ล้อแท่นเตี้ย สายอีซูยูโรหก นิวจิก้า สองพันสิบเจ็ด กันบ้างนะครับ อันนี้ก็ล้อเหมือนเดิมครับ นี่ เดินช่วงแล้วนะครับ ขึ้นกระบะแล้วนะครับ ก็ไม้กันหมานี่ก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ ครับคันนี้ก็เป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยนะครับยูโรหก กระบะสแตนเลสนะครับ สามศูนย์สี่ อ่านี่ช่างบอยก็เตรียมทำหางนะครับกับช่างแก้ว ก็ทั้งอู่ก็เน้นความแน่นความแข็งแรงนะครับ นี่ครับดูสอดเหล็กหมดเลยครับ เป็นไอบีมหน้าสี่นะครับ ช่วงประมาณ สี่สิบ เซน สี่สิบ เซนเลยนะครับ ก็เน้นความแข็งแรงครับ ก็ชอบสเปคไหน อยากได้แบบไหนก็สอบถามที่ เจ แอนด์ เจ Auto Parts ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า แปด นะครับอันนี้ก็หล่อเกินหล่อเกินครับช่วงนี้นิวจิก้าราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจนิวจิก้าก็สอบถามมาทางเพจของ เจ แอนด์ เจ Auto Parts ก็ได้หรือโจสลาวุธ Facebook ก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ สนใจทักไลน์มาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เลย ใส่เป็น ไอ ดี ไลน์ไม่ได้เลยนะครับอ่ะยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจด้วยนะครับ สวัสดีครับ